สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาครับ แลงนี้มาปะกับเมนูเด็ดๆ แหมแล้วครับพี่น้องครับ แลงวันฝนตกครับ วันนี้เฮาจะลาบหมูหมี่นะครับเนาะ นี่ครับ เอาจิ๊นสันมาหม้อครับ มาลาบใส่ในนี้ครับเนาะ นะครับ อันนี้ขั่วในต้มครับ ตับต้ม ไส้ต้มนะครับเนาะ กระเพาะต้มครับ หนังต้มนักๆ ครับ เหมาะครับ ต้นหอมผักชีซอยครับ หอมแดงหมี่ หอมขาวหมี่นะครับ สุดท้ายครับผม เฮาใจ๊พริกลาบควายไห้ของเฮาครับพี่น้อง นี่ครับ เอาพริกลาบควายไห้มาหมี่กับน้ำมันหม้อๆ ครับ ไปคนกั๋นเลยครับผม นี่ครับ เอาพริกลาบตี้เฮาหมี่ครับเนาะ ใส่กะปิไปหื้อหน้อยนะครับพี่น้อง หมี่หม้อๆ ครับ เอาน้ำต้มขั่วในใส่ไปหื้อหน้อยครับพี่น้องครับ วันนี้เฮาจะลาบหมูหมี่สูตรขั่วในต้มนะครับเนาะ นี่ครับ เอาพริกลาบตี้เฮาหมี่ใส่ในกะละมังคนเลยครับ วันนี้ขออนุญาตใจ๊มือคนนะครับเด้อนะครับ เหมาะๆ เลยครับพี่น้องครับ แลงนี้หัวมีมือแดงแล้วครับ คนไปได้สักกำครับพี่น้องครับ ปรุงรสครับผม เอาใส่ผงนัวไปหื้อหน้อยครับผม ใส่เกลือไปหน้อยครับ ตะกี้เฮาเอาลาบตวยจิ๊นแล้วนะครับเนาะ บ่ต้องใส่นักเลยครับ เดี๋ยวมันจะเค็มครับผม เอามือขยำขยำกันครับ ลาบหมี่สูตรนี้เฮาใส่เลือดน้อยเดียวปอนะครับเนาะ นะครับ หื้อมันเหนียวๆ ครับพี่น้องครับ เหมาะแต๊ๆ ครับสูตรนี้ครับ ใส่พริกลาบควายไห้ มันตึงคึกขนาดครับ นี่ครับ คนเหมือนๆ ครับพี่น้องครับ เกือบมันเข้ากั๋นเนาะ เหมาะครับ อย่างนี้ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องครับ เอาขั่วในตี้เฮาต้มนะครับเนาะ ตับต้ม ไส้หวานต้ม กระเพาะต้มครับ เอาหนังหมูต้มนะครับเนาะ หนังหมูนี่ใส่หลายๆ เหมาะครับพี่น้องครับ ขั้นตอนนี้เอามือคนหื้อมันเข้ากั๋นพี่น้อง โอ้ ลาบหมูสูตรนี้ครับ ลาบหมูพริกลาบควายไห้ครับพี่น้องครับ พริกลาบเหนือสูตรบ่าแคนเจียงฮายครับ ควายหันควายยังไห้ งัวหันงัวก็ไห้ ลาบหมู ลาบเป็ด ลาบไก่ ซาจิ๊นงัว ซาจิ๊นควาย ยำกบ ยำไก่ สะปะลาบ สะปะยำครับ จบในพริกลาบควายไห้ครับพี่น้องครับ พริกลาบสูตรนี้หอม หอมขึ้นแต๊ๆ พี่น้อง ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องครับ เอาหอมขาวหมี่ใส่ลงไปลาบหมูของเฮาเลยครับ เหมาะแต๊ๆ นะครับ แล้วก็หอมแดงหมี่ครับพี่น้อง ใส่ไปนักๆ ครับ เหมาะๆ ครับ ครับผม เอามือคนหมี่หอมแดง หมี่หอมขาว หื้อมันเข้ากับลาบจิ๊นของเฮาครับพี่น้อง หอมบึ้งๆ ครับพี่น้องครับ ลาบหมูสูตรเจียงฮายบ้านเฮา พริกลาบเหนือบ้านเฮานี่ตึงเหมาะครับพี่น้อง พริกลาบสูตรตังเหนือสูตรเจียงฮายนี่เหมาะแต๊ครับ สุดท้ายท้ายสุดครับพี่น้องครับ ผักไผ่หอมดวนต้นหอมผักชีครับ ใส่ลงไปเลย อ่ะ ตะกี้จิ้มผ่อยังคึครับ ลาบหมูมันต้องเผ็ดๆ หน่อยนะครับเนาะ นี่ครับผม สุดท้ายแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ลาบหมูสูตรขัวในต้ม สูตรเจียงฮายบ้านเฮานะครับเนาะ อันนี้ใจ๊สูตรพริกลาบควายไห้ครับพี่น้องครับ ของเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะครับเนาะ ยังคึครับ สุดท้ายครับพี่น้องครับ เอาหอมขาวมี หอมแดงมี โรยหน้าเหมือนกั๋นครับ เออ มันคึได้ นี่ครับ ลาบหมูมีสูตรขัวในต้มของเฮาครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ย น่ากิ๋นขนาด กิ๋นกับผักเนาะ หอมป้อมเปอร์ครับ ต้นหอมผักชีครับ ผักกาด บ่าแตงนะครับเนาะ เหมาะครับ มาเด้อครับเด้อ มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ วันนี้เพจอาหารเหนือบ้านเฮาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ